เสียงชัดเจนดีกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครไปคอมเมนต์คนแชร์เด้อเขามีหมิ่นประมาทเด้อผิดเท่ากันเด้อคนโพสต์ผิด คนแชร์ผิด คนกดใจไม่ผิด ส่วนคนที่คอมเมนต์ต้องดู เม้นใครเม้นมัน เข้าใจไหม นะเดี๋ยวจะมีหมายลงหมายเรียกหมายทรงหมายสารไปหาเด้อใครเคยเด้อ สู้ไปทั่วสู้กระจายน้ำเด้อกูบอกแล้วสู้จะขึ้นรถทั่วกูลงสู้บ่ลงน้ำกู กูบอกสู้แล้ว สิ่งสู้นอนเฮียนฮอดเฮียนเจ้าของสู้นอนสู้ลงสู้จะไปต่อกูบอกสู้แล้ว คดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาคนโพสต์ผิด คนแชร์ผิดเท่ากัน กับคนโพสต์ เขาโพสต์อะไรไม่รู้คนแชร์ปั๊บผิดเลย นะฮะ แล้วก็ คนที่กดใจไม่ผิด คนคอมเมนต์ ของใครของมัน ก็ติดล้อ BM ไปกับทนายจ้าเศร้า สมน้ำหนาสูถีบกูใส่รถทั่ว อย่าลืมเป็นทนายให้ อีเจเลดี้สวีเดนเด้อคุณทนายอีเจเลดี้สวีเดนแล้วบอกว่าเราบ่มาผมถามเพิ่นแล้ววันนั้น เจแล้วบอกว่าเราบ่มาดอก นะฮะแจ้งจับกับรถขอโทษขอโพยกันเศร้ากันซะ หากินไผกินมั่น นะฮะหากินไผกินมั่น เศร้าสแต็กสมตำก้อนจ้ะ แอบหลังข้างในจ้ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
ไปแล้วก็ไปขึ้นศาลอยู่ศาลอาญา
อย่าว่าเถอะเว้ย
เช้ายามบ่ายก็สิมาฮอด วันจันทร์ยามบ่ายออกไปบ้าน
โทรถามคนนี้ก่อน ลูกพี่แจ้งจับหลายคนบ่ล่ะเห็นออกข่าว2 คนหนึ่งบ่ อ๋อ แล้วไอ้พวกคณะไปทัวร์แจ้งจับด้วยไหม รัวรอไอ้ทัวร์รอเป็นล็อตเหรอ ผู้ใดเกินไปก็เอาโลดผู้ใดบอกเกินไปก็สงสารชาวบ้านในเด้อ โอ้ยเศร้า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 ข่อยอยู่หน้าข่อยนอนหน้าข่อยเลี้ยง อันบัฟฟาโลแล้วข่อยเศร้าแล้ว ผู้ใดสิไปก็ไปโลดข่อยเศร้าแล้วข่อยเศร้าไปฝากวิจารณ์แล้ว เคยเฮ็ดเรื่องลูกเรื่องเต้าให้เขา เฮ็ดเรื่องที่มันถูกต้องบ่ได้เฮ็ดเรื่องที่มันให้มีปัญหาเฮ็ดเรื่องให้มันจบปัญหา สองคนสองคน สองคนหนึ่งเนาะอันซุ่มคณะทั่วไปก่อน ตามนั่นละไอ้ โอเคครับขอบคุณครับ สองคนสู สูทาก่อน ฟันมันห่างจ้ะไม่น่าจะติด สองคนเด้อสองคนเด้อบ่หูแต่ว่าไผบ่ถาม จะถามมาสองคน ฟันห่างสิเนี่ย เป็นไดกูหูเบิดผู้หูเบิดทุกเรื่อง เป็นไดอ่ะอยากหูยังก็หู เลยออกข่าวอย่างไรถ้านายข่อยตกข่าวบ่หูไฟสิโชคดีบ่หูไม่ได้ถามว่าผู้ใด นะถามให้แล้ว นะฮะ ก็อยู่เฮียนซื่อก็ให้ฮู้ทุกเรื่องเนาะสูเนาะ ถามทนายอันบุรีรัมย์เด้อเมื่อกี้นี่นะฮะ ผู้ใดกะว่ากันไปอันใดขอโทษขอโพยก็ขอกันไปเด้อจะได้จบจะได้แล้วกัน สองคนนี่คือสิคักเติบอีดอก มีข่าวยั่งพึ่งแล้วเวีย ขึ้นแล้วลงยากทั่วนั้นใส่ใจ ทนายพัฒน์ผู้ที่ต้องรู้ทุกเรื่อง กูนอนอยู่สูก็ถามกู กูก็ต้องมาหูอีก ไลฟ์นานมากค่ะ ไล่เบิดมือครับมือนี่ ทนายโนบิตะคนบ้านเดียวกันบอจ้ะ นะฮะทีมใส่ใจ เขาแจ้งจับสองคนเด้อ เฮ้ย งมหาแล้วอีกมาบ่ทันหมู่ ฟังข่าววนไปเป็นทนายหรือเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนัน <laughs> ฉันดูบ่อยจนได้แฟนหนาแบบนี่เป๊ะเลยสูง185แม่นบ่ใหญ่บ่ นะฮะบ่ได้หลับบ่ได้นอนดอก ทีมอ่านเม่นแต่บ่เคยแสดงความเห็นดีแล้วครับผม ระวังด้วยนะการวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมเรามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้ตามความเหมาะสมเด้อแต่อันไหนที่มันสุ่มเสี่ยงก็ตัวไผตัวมันเด้อสู ขาสั่นดดๆได้ทั้งศาลหั่น จริงแต่อยู่น้ำมูเด้ พอไปฮอดศาลนี่ตัวไผตัวมันเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยฮะห้ามตอบเด้อทนายเขาจะโยงอีก เรื่องหยังล่ะ ทนายพัฒน์อยู่กับผู้ว่าบ่แมน คอยเบิ่งเจ้าเบิดมือตั้งแต่เช้าแล้วมื้อแลงไรอีก อันนี้เป็นเวลาพักเที่ยงกินกาแฟฮะมื้อนี้บ่กิน มันกินชาเขียว กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับขึ้นแล้วมันลงบ่ได้ต้องระวังเด้อผู้ใดลบท่านก็ฟ้าวลบเด้อสูเด้อด้วยความหวังดีเด้อ เพิ่นเอาตัวโตเป้งก่อนเด้อตอนนี้เด้อโตใดผู้ใดกดไลค์กดแชร์ไว้กับผู้ใดกดไลค์ไม่เป็นไรกดใจไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าใครที่กดแชร์เนี่ย นะครับขึ้นหน้าฟีดเจ้าของแล้วพิมพ์เพิ่มดาอีกต่างหากลบแม่สู ลบเด้อพี่น้องป้องปายฟ้าวลบ คันเขาบ่เห็นบ่เป็นหยังคันเขาเห็นกะโตไผโตมัน นะฮะ เมื่อนั้นเห็นเจ้านางจมอยู่เมซอน คอยติดตามเจ้าทุกช่องทางเลยกลุ่มว่าปีคุมใจแม่อยู่คุม ลานยอดนั่งบ่ฮู้จักครับผมอยู่ไอ้นี่ฮะผมอยู่บ้านผือ กินหลายไขมันพอกตับเด้อเพิ่งกินมือเดียว พี่3 เดือนเนี่ยเพิ่งกินแก้วเดียวเนี่ย ฟาวลบเด้อสู ลบเด้อยังมีหวังอยู่ ผู้ใดไปกดไอ้แช่หลายๆหันฟ้าวลบเด้อ รีบลบ อ่านอย่างเดียวค่ะบ่เม่นดีแล้วบ้านผือแมน ฟ้องคนอยู่ปตท.ได้บ่ค่ะฟ้องได้แต่เขาสิมาหาบ่ล่ะ บ้านผือตำบลหยัง ตำบลพันดอน โอ้แบตอึดแท้ซาดมือละ3ก้อนเนาะเบิดจังได๋ ด่าไผนอตัวขาวบ่ฮู้ ถามแน่ผู้ใหญ่บ้านฟ้องผู้ใดบ่ฮู้จ้ะบ่ได้เฮ็ดจ้ะ ฟ้าวเด้อเดี๋ยวเขากดซ่อนโพสเด้อจ้ะ ฟ้าวลบเด้อสูฟ้าวลบโพสเด้อ เตือนไพ่อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับเขาเด้อถ้าเตือนไพ่พี่น้องป้องไป ผู้ใดกดแชร์ไปก็ฟ้าวลบเด้อ นะครับ ผู้ใดกดแชร์ไปก็ฟ้าวลบเด้อ ลบเด้อสูไปบอกกัน บัดดีจ้า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
บัดดีจ้าบัดดีจ้า
จ้าคือ อันถ้าปรึกษาเรื่องบัตรเครดิตนี่เสียตังค์เท่าไหร่คะ
เอาไม่เสียจ้าถามเลยจ้า
คือพอดีหนูเป็นหนี้บัตรเครดิตของไลน์บีเค
ปีไหนจ้าปีไหนจ้า
ปี21ค่ะ
ปี21นี่มันปี2ไหน25บัตรกดบัตรรูดบัตรอะไร
มันเป็นไลน์บีเคค่ะ
ลาย BK เงินกู้10 ปีเจรจาจ่ายเขาที่ศาลได้เลย
เขาขายหนี้ให้กับบริษัทรับซื้อหนี้
จ้าเขาฟ้องมาก็ไปฟ้ากันที่ศาลจ้า
อ๋อเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาฟ้องเขาจะฟ้องยึดทรัพย์ประสัท
จ้าเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องจ้าก็ไปเจรจาเขาที่ศาลจ้า
อ๋อถ้าเราเจรจานี้แบบลดได้เยอะไหมคะ
ลดได้เยอะไหมจ้าต้องถามเขาจ้าว่าเขาจะลดให้หรือเปล่า
อ๋อ
จ้า
ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะให้เราไม่ให้เราแต่ถ้าเรา
จ้า
เราสู้ก็
มันสู้เขา
โอกาสชนะสู้เขาไม่ได้
ใช่จ้าโอกาสแพ้ล่ะจ้า
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
จ้าจ้าจ้า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับสวัสดี 2,000 ท่านที่ รอใส่ใจผมด้วยนะฮะเป็น FC ผมอยู่3คนนอกนั้นรอใส่ใจผมอย่างเดียว ทำไมทนายทำไม่ได้ทำคดีนี้จะไปรู้ได้ยังไงเหรอพี่ เฮ็ดกับเฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้วแต่ทนายเคยเครียดให้คนเป็นบ่จ้าบ่ตลกแท้เครียดบ่ผมไม่โกรธหรอกแต่ผมไม่คุยด้วย ฉ้อโกงคุก3 ปีจ้า คอย FC เจ้าเด้อขอบคุณครับผมเรื่องหยังบ่มีเรื่อง FC ครับพี่ทนายมีโอกาสเศร้ารอบ่มีดอก นะฮะ แวะมากดใจให้สุดหล่อจ้าใครฟ้องใครทนายบอกทีไม่รู้จ้ะ ฟังแล้วได้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ปรึกษาคนหล่อเป็นที่ปรึกษาดีมากจ้ะกลัวทนายขอความช่วยเหลือไม่กล้าไปไหนเลยจ้ะ ใส่ใจแต่เช้ายันแลงจ้ะจากเชียงรายจ้ะ แวะมากดใจจ้ะคอยมักเจ้าแล้วหลังจากหันหลังให้พักไงจ้ะ พี่ทนายเห็นข่าวที่กุ้งคน101บอกจ้ะเราเป็นอย่างเราคือไห้ กุ้งไม่ใช่หรอเขาชื่ออะไรนะเขาเป็นอย่างเพิ่นเป็นอย่างเพิ่นคือไห้ เพิ่นคือห้องเพิ่นเป็นอย่าง เห็นผู้ใหญ่บ้านโพสไปพบทนายบ่แม่นข่อยแล้วบ่ได้เอ่ยชื่อข่อย นะสวัสดีจ้าเบิ่งจากผู้เจ็ดจ้า เขาว่าทนายดีบอกต่อจ้า ซื้อโก้งบอกเพิ่นเป็นหยังล่ะเพิ่นคือไห้ นั่นเห็นบ่ สิเอาเรื่องชาวบ้านมาให้ข่อยฮู้อีกแล้ว กะใส่ข่อยฮู้เรื่องชาวบ้านอีกแล้วแม่นบ่ หมู่โกงโอ้บ่ โกงหยังเรื่องหยังล่ะ บ่อยากฮู้ดอกโกงเรื่องหยังอ้อสร้างบ้านบ่ โอ้มันเป็นผิดสัญญา ก่อสร้างมันเป็นจ้างทำของอันนั้นแม่นฉ้อโกงเด้อ น้องสร้างบ้านบ่เสร็จจะฟ้องก็เป็นคดีแพ่งจ้า โอ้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  จากล้านแล้วสร้างจากล้าน มื้อวานมื้อก่อนมีคนมาปรึกษามื้อวานนี่มีคนมาปรึกษาผมอยู่ ว่าถูกโกงไป10 กว่าล้าน เรื่องสร้างบ้านบ่ ไปซอยเนี่ยเขาบ่ติดต่อ นี่ละนี่ละอ๋อเพิ่นโทรมาหาข่อยอยู่17 ล้าน12เอ้ยอันนั้น12 ล้านว่ะ อันนั้น12 ล้านจ่ายไปแล้ว8 ล้านออกข่าวไปแล้วคนละเคสบ่ นี่ละนี่ละ12 ล้านนี่ละนี่ละนี่ละ เมื่อวานนี่เขาเจ้าโทรมาอยู่ เอิ้นค่านายไป300,000สิเปล่าดอกตีลังกาเลย น่าสิแมนผมบ่ฮู้แล้วผู้ใดผมก็ให้คำปรึกษาเราไปแล้วเนาะ คนละเคส17 ล้านเอาบ่ฮู้จักเคสไผแล้วสร้างมันเถอะ บ่อันนั้นเคสนั่น12 ล้านจ่ายไปแล้ว8แต่ว่าออกข่าวไปแล้ว ว่าแต่เขาเจ้าได้เงินมาใส่ขึ้นหลายแท้ เขาเจ้าขึ้นรวยแท้ ปานนั่นแหละว่าบ่อยากรู้เนาะ แม่เราใส่แม่เราก็พอเราใส่ท่องเสร็จว่าไงตัว รวยแท้จ่ายไปคักยังว่าอยู่ เขาเจ้าเฮ็ดหยังเขาเจ้าขึ้นรวยแท้ เขาเจ้าขึ้นรวยแท้ โอ้เขาเจ้าขี่บีเอ็มไปหน้าจำได้อยู่ คนใกล้ตัวสร้างบ้านให้แต่เรื่องสัญญาสร้างบ้านไม่แน่ใจว่ามีไหมโอเคไป ดูนั่นสิไปดูแชทสนทนาก็รู้ว่ามันคืออะไร นะฮะใส่ครีมขายครีมโอ้ เขาว่าบ่ฟ้องงงมากเงินตั้ง12 ล้านเอา คือบ่ฟ้องวะ เขาว่าเป็นญาติกันพร้อมเด้เตี้ยมีหูดีแท้ เป็นญาติกันเป็นพี่น้องเจ้าบ่ เป็นพี่น้องเจ้าบ่เจ้าก็หูดีแท้เอื้อย ฟิลประมาณว่าป้าข้างบ้านไปร้านค้า หูเบิด บ่หูแต่เรื่องเจ้าของเอื้อยเป็น FC เล่านำติ โอ้ใส่ใจเขาคักเนาะหมู่เจ้านี่เนาะ โอ้ใส่ใจปัญญังผงสโลวสันขนใส่ขนใส่ยานบ่นัว โอ้ สรุปว่าโดนประจานแจ้งความได้ฮะอ๋อเป็นลูกค้าเพิ่นอยู่ คุณพี่ว่าไงครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า
พอดีหนูมีเรื่องจะปรึกษานะคะ
จ้า
หนูไปกู้เงินนอกระบบมา
จ้า
แล้วทีนี้หนูก็จ่ายดอกเป็นรายอาทิตย์นะคะร้อยละ 10 บาทต่อสัปดาห์
จ้า อือฮึ
ค่ะแล้วก็เอามาตั้งแต่ปีที่แล้วก็จ่ายมาตลอดแต่มา2 อาทิตย์เมื่อกี้อะไม่ได้จ่ายแล้วเขาก็ให้ทนายส่งโนติสมาหนูต้องทำยังไงคะ
รอหมายศาลมาเขาว่ากันจ้ะ
ใช่เหรอคะแต่เขาก็โทรมาทวงทวงทุกวัน
จ้ารอหมายศาลจ้าจบจ้า
ค่ะ
จ้า เข้ามาก่อนเผื่อทนายมีอะไรอัปเดตอัปเดตคือ กินข้าวเหนียวกับ ปลาทูกับแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม อิ่มคัก ไล่สดบ่ไหวรับเลยรับค่าเปเลย ตื่นมาหากินชาเขียว ต่อบ่พื้นคนต่อ แสบคัก แสบแห้ง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มแสบแห้ง พี่นายคะถ้าโดนบัญชีม้า3 ปีจ้ะ ต่อ1 ครั้งจ้ะ เกียเข้มเข้มร้านเอาใส่ เมาข้าวเหนียวอยู่บ้านเฮาดีสุดฟังน้องเว้าแล้วดีขนาดน้องคนรอฟังดีทุกเรื่องจ้ะกินจักคาบแล้วมื้อนี้กินคาบเดียวพ่อ กินแกงหน่อไม่สม แกงหน่อไม่สมบวกเกียร์ร้านกับพี่เลี้ยนร้าน เห็นแล้วคือว่าคือจะแสบอยู่แสบอยู่ครับแม่ถ้าไม่กินดีแล้วใจแมนใส่สมุนไพรจักกำบอมี่ แกงไก่ใส่เกลือจ้ะเข้มเข้มปะนะเข้มตัวหลานมันเอาเกลือมาเทใส่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยขอบคุณครับผม